จะมันได้ตวน เต๋อลูกสั่งไส้กรอกในติ๊กตอกมามาพอเด้อ มันก็คุ้มค่าอยู่นะมาซองหลวงๆจ้ะนี่ มาเป็นพวงจ้ะนี่ยายก็ตัดใส่หม้อทอด ลองจิ้มตะกี้พอมันสีมาส้มเตี่ยหองผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเด้อลนเหี่ยพุ่น ตายห่าละก่อนไม่เท่าจะมาหันต้องรีบเก็บอยู่ก่อน <laughs> กำเดียวก็เสร็จละเอาไปเสิร์ฟเจ้านายก่อน ถ้ามันล้ำวันหลังจะมาบอกพิกัดนะจ๊ะส่วนแม่หมูหมปมักเต่าใดมานั่งกินข้าวก็ไม่เท่าเหมือนเดิม ทุกคน แกงส้มป่า ต้มป่า น้ำพริกเผาปลาทูเค็ม
น้ำแหละ
ล้ำมาก
หมอว่า
หมอบอกห้ามกินข้าวนึ่ง วันนี้วันเดียว
แล้ว
โอ้ผมไม่ได้กินของอ่ะ
ไม่ได้กินเป็น
ขนาดคนไม่เป็นเบาหวานเขายังไม่ให้กินเลย
ผมได้กินมื้อละข้าวนึ่ง
อืม
อยากกินข้าวเหนียว อยากกินแป้ง
เข้าใจก่อน
โอ้แล้วแป้งอะไรขนมปังแป้งรอทีสามอันสี่อัน
เข้าใจ
นี่ก็แป้ง
ดีกัน
แต่ข้าวก็ไม่ห้าม
มันก็ห้ามข้าวแล้วกินอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวเนี่ยมันหวาน